สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์พระภิกษุณีสุธาสินีหรืออดีตแม่ติ๋วบ้านโฮมฮัก เป็นแขกรับเชิญในรายการ กราบนมัสการท่านติ๋วค่ะ
สาธุค่ะ
ท่านติ๋วคะวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านโฮมฮักเหมือนได้กลับบ้านเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว ก็กราบขอบพระคุณท่านติ๋วด้วยที่เอื้อเฟื้อแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอด
ค่ะ
หลายท่านอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่คิดว่าอีกหลายท่านต้องเรียกภาษาสมัยใหม่ว่าเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับท่านติ๋วนะคะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเคย ติดตามโฆษณาชิ้นหนึ่งเมื่อหลายปีที่ผ่านมา เป็นโฆษณาที่มีแม่คนหนึ่งแล้วมีเด็กๆห้อมล้อมซึ่งเด็กๆก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ลูกตัวเสียด้วย และแม่คนนั้นก็เข้าโรงพยาบาลแต่ก็ยังเล่นกีตาร์จนกระทั่งผู้ป่วยท่านอื่นๆในโรงพยาบาลเนี่ยมีความสุขแล้วก็ร้องเพลงหรือว่ามีอาการต่างๆที่แสดงถึงความรู้สึกดีๆ ตามเสียงเพลงนั้นไปด้วย ที่มาของโฆษณานั้นก็คือชีวิตจริงของแม่ติ๋วบ้านโฮมฮักซึ่งในขณะนี้ท่านได้รับการอุปสมบทเป็นภิกษุณีมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สิ่งแรกที่อยากจะกลับเรียนถามท่านติ๋วก็คือว่า อะไรทำให้ท่าน ตัดสินใจอุปสมบทเป็นภิกษุณีคะ
จริงๆแล้วเราอยากบอกว่าการก้าวเดิน ก้าวย่างทางธรรมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้ ถ้าเรามองเพียงแค่ว่า เราจะก้าวไปสู่ความสุขความสงบตรงนั้นอย่างฉาบฉวยหรือผิวเผิน แต่สำหรับแม่ติ๋วถ้าคนทราบประวัติจะรู้ว่า เร่าร้อน แรง เป็นคนที่วาจาสามหาว เป็นคนที่ต่อสู้เพื่อคนอื่นไม่ใช่เพื่อตัวเองเลยตลอดมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี ที่ทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือเด็กๆในชุมชนแออัดหรือเด็กเร่ร่อนตลาดสนามหลวงในยุคโบราณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในความที่เราทำงานเพื่อผู้อื่น มันเหมือนกับเราเยียวยาหัวใจเราเองด้วย เพราะตัวเราเองเนี่ยก็มีบาดแผลในวัยเด็กมาพอสมควรเช่นกัน การก้าวสู่การบวชหรืออุปสมบทภิกษุณีเนี่ยไม่เคยอยู่ในความคิดแล้วก็ไม่เคยไม่เคยเชื่อ ไม่เคยมีความเชื่อว่าผู้หญิงจะสามารถ ครองผ้าเหลือง และสามารถอยู่ในผ้าเหลืองด้วยศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อได้ เพราะผู้หญิงเนี่ยจะมีความรู้สึกทางด้านอารมณ์สูงกว่าผู้ชายโดยฮอร์โมนด้วย แต่อยู่มาวันหนึ่ง ที่แม่ติ๋วเองเนี่ยได้พบกับทุกข์หนักหนาแสนสาหัส ทุกข์จากเด็กๆที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยสามคนถูกล่วงละเมิดทางเพศ ที่โรงเรียน เราเอาเรื่องราวขึ้นศาล แต่เราพบว่าขณะที่เราต่อสู้เราพูดคุยเราเอาชนะเนี่ยมันมีความชิงชัง มันมีความแค้นมันมีความเจ็บปวด มันมีความเอาชนะอาฆาตมาตร้ายทุกครั้งที่ขึ้นศาลกลับลงมาก็ร้องไห้ ร้องไห้อย่างเดียวกลางคืนก่อนขึ้นศาลก็ต้องอ่านตำรับตำราอ่านกฎหมายเพื่อที่จะไปลุย ให้ชนะ ท้ายที่สุดแล้วแม่ติ๋วก็พาเด็กๆ ไปซ่อนตัวหรือไปให้พ้นภัยจากการที่ถูกคุกคามขณะที่ขึ้นศาลหมาเราถูกยิงตายมีผู้ชายเดินเข้ามาในบ้านในตอนนั้นที่เราไม่มีรั้ว ขณะที่พาเด็กๆไป บวชสามเณรีเนี่ย เราพบอันหนึ่งว่า เราไม่สามารถที่จะอยู่เป็นแม่อย่างเดียวที่จะปกป้องคุ้มครองเขาได้ต้องบวชร่วมกับเขาถึงจะสอนเขาได้เพราะศีลจะต้องเสมอกันจะไปสะกิดให้กินยาสะกิดให้กินน้ำเนี่ยเป็นเรื่องยากมากขณะที่ปฏิบัติ แต่พอครบกำหนดที่จะต้องสึกลา ในคืนวันนั้นเนี่ยปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเองมีคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ได้โกรธอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว มันเป็นความแปลกสำหรับตัวแม่ติ๋วเองเราไม่ได้พูดมากเราไม่ได้พูดเยอะเราไม่ได้บ่นเด็กๆเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วนะ เฮ้ยไอ้ความโกรธความแค้นความอาฆาตความชิงชังเนี่ย มันหายไปไหนในวันนี้ทำไมมันเยือกเย็นแล้วมันสงบ ก็เลยเดินไปถาม ครูบาอาจารย์ท่านว่าถ้าบวชแล้วเนี่ยยังกลับมาดูแลเด็กได้ไหมท่านบอกได้นั่นแหละกิจของภิกษุณี มันทำให้แม่ติ๋วก้าวเข้ามาในเส้นทางสายนี้อย่างครั้งแรกไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้มั่นใจ จากความไม่เชื่อค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้แล้วพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนเนี่ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบที่สุด ไม่มีใครหรอกที่อยู่ๆมาแล้วจะได้อะไรเลย ไม่มีใครหรอกที่จะไม่เคยสูญเสีย ไม่มีใครหรอกที่จะไม่เคยเจ็บปวดและไม่มีใครที่จะไม่เคยโกรธไม่เคยแค้นไม่เคยอาฆาตใคร ยิ่งรักมากก็ยิ่งทุกข์มาก ยิ่งรักมากก็ยิ่งเสียใจมากยิ่งรักมากก็ยิ่งอาฆาตมากแค้นมาก อ่ะแล้วถ้าจะไม่ให้รักเลยเลี้ยงเด็กมาเพื่ออะไร มันก็จะมีคำถามวนเวียนในช่วงปีแรกของการบวช จนท้ายที่สุดแม่ติ๋วมาพบว่าอ่ะ สุขภาพเราดีขึ้นด้วยนะ อยู่ๆมันดีขึ้นได้อย่างไร อ๋อ พอใจเราสบาย ใจไม่ทุกข์ กายก็ปลอดโปร่งก็โล่ง ขณะที่ใจไม่เจ็บปวดกายก็ไม่ทุกข์ไม่ปวดเลย สิ่งเหล่านี้มันค่อยๆสะสม วันละเล็กละน้อยทำให้แม่ติ๋วได้เรียนรู้ การก้าวแต่ละก้าวของตัวเอง ตัวเองก้าวเร็ว ตัวเองสะดุด ตัวเองล้ม ตัวเองเจ็บ ตัวเองอาย แต่ถ้าระมัดระวังในการก้าวแต่ละก้าว ก้าวด้วยสติ ก้าวอย่างคนมีปัญญา ไม่ได้ก้าวด้วยอารมณ์ความรู้สึก การก้าวนั้นน่ะมั่นคง เด็กๆที่เดินตามหลังมา เห็นแม่เดินอย่างมั่นคง แม่เดินอย่างมั่นใจ แม่เดินด้วยปัญญา เด็กๆเขาก็เรียนรู้ เขาก็จะก้าวตามเรา ทีละก้าว ทีละก้าว แล้วเขาก็จะพ้นทุกข์ เช่นเดียวกันกับเรา แม่ติ๋วก็เลยค้นพบอีกตัวหนึ่งว่า จริงๆแล้ว เราไม่ต้องไปเรียกร้องใครให้ใครมานับถือศาสนาพุทธ ให้ใครมาเชื่อว่าโลกนี้มีภิกษุณี หรือให้ใครมาพูดเรื่องว่า พุทธแท้คืออะไร หรือพุทธดีอย่างไร แค่ผู้นำของบ้าน แค่ผู้นำของชุมชน แค่ผู้นำของครอบครัว ลุกขึ้นมาปฏิบัติ เป็นประจำ ปฏิบัติซ้ำๆ ปฏิบัติอย่าง ตั้งใจ จริงใจ มั่นใจ ไม่หลอก ไม่จอมปลอม คนที่เดินตามรอยเท้าเราเขาก็จะมั่นคง จะเข้มแข็ง และเขาจะรู้เองว่าพุทธะคือความจริงแล้วมันอยู่ที่ไหน แล้วที่สำคัญ พุทธะศาสนาพุทธไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่พระ ใหญ่ๆ ที่เราสร้างขึ้นหลายสิบล้าน พุทธะอยู่ในหัวใจเด็ก ศาสนาจะอยู่ในหัวใจเด็ก ถ้าพวกเราทุกคนมาร่วมกันสร้างพื้นที่ ของความเป็นจริงของธรรมชาติของชีวิต ให้เด็กๆได้เรียนรู้ การเกิดเกิดความทุกข์อะไรมันทำให้ทุกข์ อะไรมันทำให้โกรธ อะไรมันทำให้เสียใจ แล้วอยู่ๆแป๊บเดียวเราหัวเราะเล่นด้วยกัน อะไรมันทำให้ จืดจางหายไป อ๋อ เป็นเพราะ เราเปิดใจให้กัน เราพูดความจริงต่อกัน เราสบตากัน เพราะนั้นเด็กๆ เมื่ออยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในบ้าน ที่ทีมทำงานไม่เคยทะเลาะกันเลย ทีมทำงานพูดกันตรงๆ เวลาประชุมเอากันตรงๆ แต่ออกจากห้องประชุมทุกอย่างก็จบลง แม่ติ๋วก็จะต้องทำเป็น ทำหน้าที่เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งครู เป็นทั้งพระในบ้าน หลายๆบทบาทตรงนี้มันทำให้ทีมเอง เขาเรียนรู้ ว่าโอ้โห ทุกข์จริงๆเนี่ย เวลาเราทุกข์เนี่ย เราทุกข์คนเดียวนะ แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์คือความคิดของเราเองเท่านั้น บางทีไม่ได้มีอะไรเลย คิดกันไปเอง แล้วก็ทุกข์เอง แล้วก็โกรธกันเอง เพราะฉะนั้น แม่ติ๋วอยากบอกว่า การก้าวเข้ามาสู่การบวชเนี่ย ไม่ใช่ เพื่อศักดิ์ศรีไม่ใช่เพื่อการยอมรับ ไม่ใช่เพื่อการยกระดับชีวิต แต่เมื่อเราก้าวเข้ามาเป็นผู้ออกบวช เราต้องเรียนรู้ข้างในของเรา ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการอะไรเราต้องซื่อสัตย์ต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยซื่อสัตย์ต่อความคิดของตัวเองด้วยเมื่อบวชแล้วเราจะเอาสิ่งที่เราปฏิบัติในการบวชเนี่ยมาใช้กับชีวิตจริงๆ ที่ไม่ใช่หลอกลวงที่ไม่ใช่บอกว่าฉันเป็นพระ แล้วทุกคนจะต้องมากราบฉันแต่หมายถึงเราเป็นผู้ถือศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อคนอยู่รอบข้างเราเขาก็ใช้ชีวิตปกติเราก็ปฏิบัติของเราไปเขาไม่จำเป็นต้องไหว้เรากราบเราแต่เราเองอาจจะต้องเคารพคนที่รับใช้สังคม คนที่ดูแลคนอื่นคนที่เกื้อกูลและแบ่งปันคนอื่นเราต้องแสดงความเคารพเขาด้วยหัวใจข้างในแต่ไม่ใช่เพื่อให้เขาบวชแล้วเพื่อให้เขามากราบเรามันคนละ บรรทัดฐานของความคิดดังนั้นแล้วเนี่ยการบวชไม่ใช่บวชเพื่อ การศึกษาแต่บวชเพื่อเรียนรู้ให้อยู่ได้อย่างเป็นสุขทุกๆวัน
โอ้เห็นภาพตามเลยค่ะว่า ท่านติ๋ว มี ความคิดในการออกบวชอย่างไร คือไม่ต้องบรรยายความมากมายเลยทุกประโยคทุกคำที่ท่านพูดมาเนี่ยได้สะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจของท่านชัดเจน และตลอดเวลาที่ได้ติดตามท่านมารวมถึงได้มีโอกาส ทำงานร่วมกันกับท่านเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดก็คือท่านมีความสุข เพราะฉะนั้นเพื่อให้เข้ากับเข้ากันกับรายการสุขทุกศุกร์ก็เลยอยากจะกราบขอโอกาสเรียนถามท่านว่านิยามความสุขของท่านภิกษุณีสุธาสินีหรือแม่ติ๋วบ้านโฮมฮักคืออะไรคะ
จริงๆเราว่าไม่ใช่ของแม่ติ๋วคนเดียวนะเรื่องความสุขนะทุกคนมีโอกาสที่จะมีความสุขเพียงแค่เราให้ ให้เนี่ยไม่ใช่ด้วยเงินด้วยอำนาจด้วยศักดิ์ศรีด้วยเกียรติ ให้ความรัก ให้ความจริงใจ ให้อะไรก็ได้ที่ผู้รับเขาอยากจะได้ที่ไม่ใช่วัตถุสิ่งของเรามองว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ คนข้างหน้าเรายิ้มเรายิ้มมากกว่าคนข้างหน้าเราอิ่มเออทำไมเราอิ่มมากกว่าล่ะเวลาเด็กๆหัวเราะกลายเป็นแม่นะที่นั่งอมยิ้มตลอดเวลาดูเขาเล่นดูเขาหัวเราะ เพราะฉะนั้นความสุขของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ความสุขที่แท้จริงมันต้องอยู่ข้างในของเรา ที่ไม่จำเป็นต้องโชว์ไม่จำเป็นต้องบอกว่าสุขมากหรือสุขน้อยแค่ เรายิ้มได้ทุกวันอยากตื่นขึ้นมาอยากลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อคนอื่นอันนั้นเป็นสุขแท้แล้วก็สุขยั่งยืนสำหรับแม่ติ๋วค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านติ๋วมากๆเลยนะคะที่สะท้อนแล้วก็ เผยแสดงให้พวกเราท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านเนี่ย ได้เห็นได้รู้จักตัวตนของแม่ติ๋วบ้านโฮมฮักมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ท่านสะท้อนเนี่ยท่านไม่ได้เป็นเพียงแต่คำพูดที่สวยหรูหรือดูดี แต่ว่าความเป็นท่านภิกษุณีสุธาสินีหรือท่านติ๋วนั้น ได้แสดงออกมาผ่านการกระทำเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านใดได้รับชม รายการสุขทุกศุกร์ในตอนนี้นะคะ อยากให้ท่านมีโอกาสได้เฝ้ามอง สังเกต จับตามองความสุขที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของท่านติ๋วที่อยู่ต่อหน้าท่านในตอนนี้ และดิฉันจะ นำเรื่องราวดีๆจากการที่ได้มาเยี่ยมบ้านโฮมฮักในครั้งนี้มานำเสนอกับท่านในตอนต่อไปนะคะ กราบขอบพระคุณท่านติ๋วเป็นอย่างสูงที่แบ่งปันความสุขให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ